สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอ สกุชชี่ คอลเลกชันของแม่นะคะ วันนี้แม่เลือกมา ห้า อันนะคะ ที่เป็น iBloom หมดเลย ที่เลือกมาวันนี้นะคะ เราจะมาทดสอบความ slow กันค่ะว่าใน ห้า อันที่แม่เลือกเนี่ยนะ อันไหน slow ที่สุดนะคะ จริงๆ iBloom แม่ก็มีมีหลายตัวอยู่ใช่ไหมแต่ว่าแม่เลือกขนาดใกล้เคียงกันนะคะ จะมีอันนี้ที่โดดมาหน่อยเพราะว่ารู้สึกชอบอันนี้มากอะชอบ <laughs> อยากเอามาเล่นก็เลยเอามา ร่วมด้วยครั้งนี้นะคะ ขนาดประมาณนี้นะคะ ที่มีอีกก็คือสตรอเบอรี่สีแดง ส้มสีเหลืองอะไรแบบนี้นะ ซึ่ง มันเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ เป็นทรงเดียวกันแม่ก็เลยเลือกมาอย่างละหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาลองบีบว่า slow แค่ไหนนะ มีทองมาด้วยค่ะ เพราะว่าความรู้สึกแม่ว่าตอน ตอนรีวิว แม่รู้สึกว่า slow ก็ลองเอามาดูกันนะว่าเทียบกับคนอื่นเป็นยังไง เรามาพูดถึงตัวนี้กันก่อน คืออันนี้ตอนนี้ชอบมาก สกุชชี่ของแม่นะคะ ถ้าแม่ไม่ได้เอามาถ่ายวิดีโอนะ เขาก็จะอยู่ในถุงอยู่ในกล่องอย่างเรียบร้อยแม่ไม่ได้เอามาบีบเล่นนะคะ พอได้เอามาถ่ายวิดีโอ ก็ถือโอกาสมาจับจับบีบบีบเล่นเลย อันนี้ที่บอกว่าชอบมากเพราะว่าน้ำหนักมันเบาดีค่ะ แล้วมันนุ่ม แล้วก็สัมผัสมันเหมือนขนมปังอะ่ะ มันเหมือนขนมปังปอนอ่ะ มันชื่ออะไรนะ Butter Bread Loaf นะคะ iBloom คือจริงๆแล้วอ่ะ English Bread ก็เป็นที่สุดของขนมปังของแม่อยู่ใช่ไหมคะ พอมีตัวนี้มานี่เริ่มลังเลนะ กลายเป็นแบบตัวนี้ดูหน้าตารูปแบบเหมือนจะธรรมดาไม่ได้ถักเปียสวยงามแบบ English Bread นะ แต่แต่เล่นไปเล่นมาเริ่มจะชอบตัวนี้ เท่าๆกันละกันเนอะชอบเท่ากันก็จะหอมเนยนะคะ นุ่มมากเลยอะ สีนุ่ม slow มากเลย มาเรามาเริ่มกันที่ วันนี้เอามาเล่น ห้า อันพอนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งง พีชกับส้มกันนะคะ คือพีชอะแม่ก็ว่า slow มากไง โอ้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเลย ส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาบีบพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม ส้มสโลกว่า นิดนึงนะคะ เอาใหม่นะขออีกที พอๆกันเลยค่ะ ใกล้เคียงมาก แต่ส้มจะสโลกว่านิดนึงนะ เดี๋ยวเราลองส้มกับสตรอเบอรี่ดูนะคะ อ่ะ สตรอเบอรี่คนเดียวกัน ทีนี้มาสตรอเบอรี่กับส้มนะ หนึ่ง สอง สาม อีกทีนึงนะ หนึ่ง สอง สาม สองอันนี้นะคะ พอๆกันเลย แต่เท่าที่แม่ดูก็จะเป็นส้มอีกแล้วนะ ดูกันอีกทีนะ น้องๆดูแล้วคอมเมนต์บอกแม่เลยนะว่าอันไหน ส้มเนาะ แม่ว่าส้มนะเนี่ย น่าจะส้มนะคะ ทีนี้เรามาดูพีชกับสตรอเบอรี่กัน หนึ่ง สอง สาม สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ slow กว่า จริงๆใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ แต่แม่ก็ว่าสตรอเบอรี่ slow กว่านะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นส้ม สตรอเบอรี่ พีชนะ ทีนี้ก็ทอง เรามาดูทองกันกันนะ พอมาดูอย่างนี้นะคะ ดูทอง slow น้อยสุดเลยเนาะ มาลองดูกันนะคะ อ่า อาจจะเพราะว่าแบนกว่าหรือเปล่านะ แต่แม่รู้สึกว่าทองจะขึ้นเร็วกว่าอันอื่นนะคะ งั้นทองมาอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้มาดูขนมปังของแม่กัน เรามาดูขนมปังกับส้มกันนะคะ สำหรับคู่นี้นะคะ ด้วยความที่ขนาดเขาต่างกันมากนะ ตัวนี้มันก็จะขึ้นช้ากว่าอยู่แล้ว แต่ว่าความรู้สึกแม่เองนะคะ แม่รู้สึกว่าตัวนี้สโลว์กว่า ไอบลูมอะค่ะ ตัวสกุชชี่อะเขาก็จะสัมผัสดีเนียนนุ่มทุกอันอยู่แล้วนะ เนี่ยบีบไปก็จะนุ่มๆ กดจึ๊กๆ ก็นุ่มหมดนะ ความสโลว์ อาจจะเทียบกันไม่ค่อยได้ แต่แม่ก็ยังว่าตัวนี้สโลว์กว่านะคะ นิดนึง เราก็จะมาเข้าแถวความสโลว์กันแบบนี้นะ ขนมปังก่อนนะคะ ส้มนะ สตรอเบอรี่ พีช แล้วก็ทองนะคะ น้องๆก็ลองคอมเมนต์บอกแม่ดูนะคะว่าดูแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่าตัวไหน slow กว่าไม่ slow กว่าเห็นเหมือนแม่หรือเปล่านะ บางทีแม่อาจจะแบบมองผิดตาพลาดอะไรหรือเปล่านะคะ ก็คอมเมนต์บอกแม่ด้วยนะ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับสกุชชี่ คอลเลคชั่น iBloom ของแม่ ห้า ชิ้นนี้นะคะ อยากดูแม่ทำอะไรกับสกุชชี่อันไหนยังไงนะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ แม่ตามอ่านนะ ถ้าเกิดมีอันไหนที่มีน้องๆเรียกร้องมาเยอะดันดันดันกันเยอะๆ เดี๋ยวแม่ก็จะมาทำให้ดูนะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ